สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ดนะคะ วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เจ้าพ่อปากแดง เจ้าแม่ตะเคียน คนสู้ชีวิต คนชี้โชค เจ้าพ่อปากแดงนะคะ ให้หลักสี่ 3 ตัวนะคะ 2 3 5 เด่น 3 7 3 4 7 3 4 2 ตัวนะคะ 3 2 2 3 3 4 4 3 3 8 8 3 รอง 4 นะคะ 9 8 4 9 8 4 4 0 0 4 4 5 5 4 4 8 8 4 เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เด่น 6 3 4 6 3 4 6 9 6 0 9 6 0 รอง 9 8 9 3 8 9 3 4 9 5 4 9 5 หลัก 4 นะคะ ให้ 0 6 9 0 6 9 2 ตัว 6 0 0 6 6 4 4 6 6 7 7 6 9 2 2 9 9 3 3 9 9 5 5 9 เจ๊นก คนสู้ชีวิต มหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ 1 ตุลาคม 2564 หลัก 6 6 3 6 7 หลัก 3 3 1 3 4 3 7 0 6 7 0 6 7 2 6 3 2 6 3 โชคดี คนชี้โชค 1 ตุลาคม 2564 เด่น 3 รอง 5 บน 3 1 3 4 3 6 3 ตัวนะคะ 5 3 6 5 3 6 0 3 1 0 3 1 ส่วนล่างนะคะ เด่น 0 รอง 8 0 3 8 3 0 9 8 9 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้รวยๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ